โมโนพิคเจอร์ค่ะ ปล่อยตัวอย่างหนังคน อก หัก พร้อมเข้าฉายสิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะโมโนพิคเจอร์ในเครือโมโนกรุ๊ปได้ปล่อยทีเซอร์ 15 วินาทีของภาพยนตร์เรื่อง คน อก หัก เลิฟเอชทูโอ ออกมาเรียกน้ำย่อยไปแล้วค่ะ ล่าสุดก็ได้ส่งตัวอย่างเต็มออกมาให้ได้ชมกันแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นหนังที่กระแสมาตั้งแต่ยังไม่เข้าฉาย เนื่องจากได้ 3 พระเอกสุดฮอตอย่างอนันดา เอเวอริ่งแฮม นาวินต้า และโทนี่ รากแก่น มาประกบกับนางเอกหน้าหวานหยก ณัฐปภัสร์ ธนาธนมหารัตน์ค่ะ สำหรับคน อก หัก เลิฟเอชทูโอ เป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่ากำกับโดยหนุ่ยสุทธสิทธิ์เดชอินทรนารักษ์ตัวหนังค่ะเล่าถึงน้ำสาวสังคมเจ้าของนิตยสารเล่มหนึ่งที่มีเรื่องของความรักเข้ามาพัวพันจนทำให้ตัวเธอเองต้องตกอยู่ในอาการของคน อก หักเพราะจู่ๆแฟนหนุ่มของเธอโทรมาบอกเลิกเธอกลางอากาศจึงหาวิธีแก้เผ็ดแฟนเก่าด้วยการหาหนุ่มๆมาควงเย้ยให้ได้ค่ะแต่เรื่องก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิดเพราะมีหนุ่มๆเข้ามาในชีวิตเธอพร้อมกันถึง3หนุ่ม3แบบงานนี้ค่ะต้องช่วยกันตามลุ้นว่าน้ำจะตัดสินใจเลือกใครรอติดตามได้ในภาพยนตร์คน อก หัก 20 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
มันจะแย่ แต่คราวนี้อาจจะดีก็ได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ คนเลย ฉันไม่มีอะไรให้คุณหรอกนะ
น้ำ ครั้งนี้ผมอาจจะไม่ต้องการอะไรจากคุณก็ได้นะ นี่คุณจะแต่งงานเหรอ
ไม่ได้อยากทำร้ายใครก็เจ็บเหมือนกันไหม
มึงคิดว่ามึงเป็นคนเดียวบนโลกนี้ที่อกหักหรือไงวะ
Mono 29, Motion Nonstop Channel.